ท่านนะคะวันนี้ก็มาเจอกับพิมพ์อีกวันทางช่อง YouTube Goods Mystore15 ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วย ใครจะให้ทำคอนเทนต์ไหนก็ คุยมาได้แจ้งมาได้ วันนี้นะเพิ่งเลิกงานมา ก็แวะมาพูดคุยกันเหมือนเดิมนะ วันนี้มีหัวข้อประเด็นหนึ่ง การรับหนี้ร่วมแฟนฝรั่งหลังจากที่เมื่อเช้าได้มีโอกาสเข้าไปอ่านในห้องหนึ่งนะคะ แล้วเขามาถามคำถามที่น่าสนใจนะคะ ซึ่งมันก็ทำให้หลายคนฟังแล้วก็แบบไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่คำถามนั้นนะคะเขาบอกว่าหากกรณีที่ เขามีแผนที่จะย้ายเข้า อเมริกามาแต่งงานน่าจะมาด้วยวีซ่าคู่หมั้นนะคะ แล้วทีนี้ก็เขาจะรับหนี้ร่วมกับแฟนฝรั่งของเขานั้นกรณีไหนนะคะ ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าผู้ชายนั้นมีหนี้บ้าน อยู่แล้วทีนี้ก็คือของ เป้าหมายของเขาก็คืออยากที่จะเข้ามา มาทำงานนะคะมาทำงานหาเงินมีรายได้ของตัวเอง ซื้อบ้านเป็นของตัวเองไว้เกษียณอะไรนู่นนี่ก็ว่าไปนะคะวันนี้พิมพ์ก็เลยอยากจะมา ชี้แจงในมุมของ การรับหนี้ร่วมของแฟนฝรั่งนะคะว่าคุณจะรับหนี้ร่วมกับเขาไหมกรณีที่ผู้ชายนั้นมีหนี้แล้วคุณจะ protect ตัวเองยังไงนะคะวันนี้พิมพ์ก็เลยอยากจะมาเล่าสู่กันฟังประเด็นนี้นะคะกรณีของหนี้บ้านนะคะหากผู้ชายนะคะเคสเนี้ย ว่าที่สามีของเขานั้นซื้อบ้านหลังนี้ก่อนที่จะแต่งงานกับเจ้าตัว แล้วเขาก็มีหนี้มานะคะมีหนี้มาแล้ว จากบ้านหลังนี้แล้วทีนี้วันหนึ่งที่แต่งงานกับคุณนะคะ แต่งงานกับคุณแล้วทีนี้ก็ หนี้นี้มันเกิดขึ้นก่อนแต่งงาน แล้วคุณไม่ได้เป็นเจ้าของบ้าน นะคะคุณจำไว้นะคะข้อนี้ ขีดเส้นใต้ตัวอ้วนว่าไม่ได้เป็นเจ้าของบ้านคนเป็นเจ้าชื่อเจ้าของบ้านคือของสามีของคุณคนเดียว ดังนั้นนะคะสามีของคุณจะเป็นคนรับหนี้นั้นนะคะหนี้นั้นมันจะไม่เกี่ยวกับคุณเพราะว่าบ้านหลังนี้คุณไม่ได้มีสิทธิ์เป็นเจ้าของแต่มันมีแต่นะ หากกรณีที่ คุณบอกว่าฉันน่ะ อยากเป็นเจ้าของร่วมด้วย อยากเป็นเจ้าของร่วมด้วยเพื่อฉันจะมามีบ้านเป็นของตัวเองมีชื่อร่วมเนี่ย คุณเอาชื่อของคุณเข้าไปในตัวบ้านนะคะเป็นชื่อเพิ่มชื่อเป็นเจ้าของบ้านนั่นหมายความว่าคุณนั้นเป็นเจ้าของบ้านพร้อมกับมีส่วนร่วมในหนี้นั้นด้วย <coughs> ซึ่งข้อนี้ในหลายๆคนก็ต้องรู้ นะคะคุณต้องรู้ว่ามันจะออกมาในรูปแบบนั้นหากกรณีที่คุณนั้นต้องการที่เป็นเจ้าของร่วมอย่างที่พิมพ์พูดในหลายๆคลิปนะว่าหากวันหนึ่งที่เราอยากมี ส่วนร่วมในทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์อะไรก็ตามนะคะแล้วมันมีหนี้ในนั้นด้วยนะคุณเอาชื่อคุณเข้าไปร่วมด้วย คุณก็เป็นเจ้าหนี้เช่นเป็นลูกหนี้นะคะรับภาระหนี้ด้วย อันนี้มันต้องเคลียร์กันให้เข้าใจกันไม่ใช่ว่าอยากเป็นเจ้าของบ้านแต่ฉันไม่รับหนี้มันเป็นไปไม่ได้นะคะ impossible นะคะ impossible เลยข้อนี้ และอีกข้อหนึ่งที่พิมพ์จะบอกนะคะว่า หากกรณีที่ยกตัวอย่างเช่น หากกรณีที่แฟนของคุณมีหนี้ IRS นะคะ หนี้ IRS แล้วทีนี้คุณน่ะไฟล์ภาษีร่วม ซึ่งในหนังสือเล่มที่พิมพ์กำลังเขียนตรงนี้ตอนนี้พิมพ์ยุ่งมากเขียนยังไม่เสร็จเลย นะคะ หากกรณีที่เขามีหนี้ IRS ก็คือหนี้ภาษีของรัฐบาลนะคะหนี้ภาษีของรัฐบาล ซึ่งการจะเป็นหนี้ของภาษีของรัฐบาลนั้นพิมพ์จะขยายความตรงนี้นิดนึงว่า เช่นคุณทำงานนะคะคุณทำงานคุณจำเป็นที่ต้องจ่ายภาษี 20% ของรายได้นะคะคุณให้ที่ทำงานของคุณนั้นหักแค่ 5% นะคะอีก 15% คุณไม่จ่าย 15% นั้นคุณไม่จ่าย ปกติคุณจะจ่าย 20 แต่คุณบอกที่ทำงานว่าฉันให้คุณหักแค่ 5% พอ 5% พอ ดังนั้นนะอีก 15% น่ะ คุณสมควรที่จะจ่ายคุณไม่จ่าย สิ้นปีมา IRS บอกว่า คุณน่ะต้องจ่ายภาษีไอ้ส่วน 15% ของรายได้ของคุณนะ คุณไม่จ่าย และนั่นคือคุณติดหนี้ แล้วบังเอิญว่าคุณน่ะไฟล์ร่วมภาษีกับเขา ซึ่งในอเมริกานะคะ มันจะแยกออกเป็นแต่งงาน ยื่นภาษีแยก ของเมียต่างหากของสามีต่างหากข้อดีของมันก็คือ หากกรณีที่ผู้ชายนั้นติดหนี้นะคะ ติดหนี้อย่างกรณีพิมพ์พูดนะ มันจะไม่กระทบคุณมากนะคะอาจจะไม่กระทบคุณเลยก็ได้นะนี่คุณต้องไปศึกษาอีกทีหนึ่งนะคะ แต่หากกรณีที่คุณนั้นไฟล์ภาษีร่วมนะคะ คือการไฟล์ภาษีร่วมนั้นมันจะได้ลดหย่อน พี่ไม่แน่ใจว่ามันจะได้ลดหย่อนมากหรือเปล่านะคะ แต่หากกรณีไฟล์ภาษีร่วมนั้น คุณจะเป็นคนรับภาระหนี้ด้วย นะคะ คุณจะเป็นคนรับภาระนี้ด้วย อันนี้คุณต้องไปศึกษาข้อมูลให้ดีๆ เพราะ ในหลายๆคนนะ พิมพ์จะบอกนะคะว่าในหลายๆคนที่มีปัญหานะคะ สามีไม่ยื่นภาษีแล้วคุณยื่นร่วมกับเขาเนี่ยนะคะ ไม่ยื่นภาษีเลี่ยงภาษีแล้วคุณจะต่อกรีนการ์ด10 ปี เนี่ยยากมากนะนะคะดังนั้นนะ หากจะให้แนะนำหากมันไม่กระทบมากนะคะพยายามยื่นแยกแต่ของพิมพ์เนี่ยก็คือ พิมพ์ยื่นร่วมมันก็ได้ลดหย่อนเยอะ ยื่นร่วมแล้วก็คือเราก็คือจ่ายภาษีคืออย่างของสามีนี่เขาจะจ่ายเกิน เช่นก็ให้จ่ายแค่ 20% ยกตัวอย่างเขาก็จ่าย 30% เพื่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เพื่อความ safety เขาใช้คำนี้แล้วกัน เพื่อความ safety ว่า สิ้นปีมาจะได้ไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไร IRS หรือว่าหน่วยงานภาษีจะได้ไม่บอกว่าคุณติดหนี้แต่ IRS ว่าคุณจ่ายมาเกินนะ คุณต้องจ่ายแค่ 20%คุณจ่ายมาเกิน 30อ่ะเราให้คุณคืนมาเงินส่วนที่จะคืน มันก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ ดังนั้นพิมพ์บอกว่าการรับภาระหนี้มันจะเป็น2อย่าง แล้วอีกภาระหนี้หนึ่งที่พิมพ์จะพูดนะคะว่าที่พิมพ์รับร่วมกับแฟนนะก็คือ หนี้การศึกษา หนี้การศึกษาคุณนะคะ ฟังให้ดีๆเลยนะคะ ตอนพิมพ์จะแต่งงานพิมพ์รู้อยู่ว่าแฟนพิมพ์ติดหนี้การศึกษา เข้าใจว่าเป็นติดหนี้การศึกษา แล้วของพิมพ์นะมันยื่นร่วมมันยื่นภาษีร่วมนะคะ ยื่นภาษีร่วมกัน แล้วทีนี้ก็ ไม่รู้ยังไงนะคะ file tax file อะไรเข้าไปเนี่ยแหละแล้วทีนี้กลายเป็นว่าพิมพ์นะก็รับหนี้ร่วมด้วยนะคะ รับหนี้ร่วมด้วยประมาณ3 ล้านนะคะ ประมาณ3 ล้านบาท แต่ว่าอย่างที่พิมพ์ออกคลิปก่อนหน้านู้นนะว่าเคสของแฟนก็คือเขาทำงานให้กับรัฐบาลเขาทำงานให้กับรัฐบาล10 ปีนะคะ แล้วก็จ่ายตลอดนะคะ จ่ายคือเขาจะให้จ่ายทุกเดือนนะจ่ายทุกเดือนทุกเดือนนะคะ แล้วก็ไม่ขาดเลยนะ คือหลังจาก10 ปีปุ๊บ ต่อให้คุณมีหนี้เหลืออยู่2.5 ล้านหรือว่า2.8 ล้านหรือว่า2 ล้านกว่าๆเนี่ย รัฐบาลบอกว่าโอเค คุณเป็นลูกหนี้ที่ดี คุณทำงานให้กับรัฐบาลก็คือช่วยส่งเสริมรัฐบาลอะไรประมาณนี้ทำงานให้กับรัฐบาลแล้วก็เป็นลูกหนี้ที่ดี เรายกหนี้ให้กับคุณนะคะเขาก็ยกหนี้ให้ อันนั้นมันก็เป็นอีกหนี้หนึ่งที่คุณจะรับร่วมนะ มี3หนี้แล้วนะที่พิมพ์พูดออกไปนะก็มีหนี้การศึกษาหากกรณีที่คุณไฟล์ภาษีร่วมนะคะ หนี้ IRS หนี้ภาษีหนี้ภาษีเนี่ยคุณสามารถผ่อนได้นะคะคุณสามารถผ่อนได้ คุณก็ รับร่วมหากกรณีที่คุณไฟล์ภาษี แล้วนอกจากนี้นะ หากกรณีที่คุณเป็นผู้รับผลประโยชน์ อันนี้พิมพ์ต้องพูดนะคะ เพราะว่ามันเกิดขึ้นกับ พี่ที่รู้จักนะคะ เกิดขึ้นกับพี่ที่รู้จัก เพราะว่าแกแต่งงานมาหลายปี พี่ไม่แน่ใจนะว่าสามีแกไฟล์ภาษีร่วมหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจ แต่ว่า แกสามีแกน่ะติดหนี้ IRS น่ะ ภาษีน่ะ ตั้งแต่6 ปีที่แล้ว6 ปีที่แล้ว แล้วทีนี้ตอนนั้นแกยังไม่เข้าอเมริกามาเลยนะคะ แกเข้าอเมริกามาเมื่อ2 ปี3 ปี2 ปีที่แล้วนี่เองนะคะ แล้วทีนี้เข้ามาได้ไม่นานนะคะ ก็คือสามีป่วยไม่สบายแล้วก็จากไป แล้วแกรับเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเขาเรียกว่า survival benefit นะคะ ก็คือหาก สามีตายแล้วคุณมีลูกเล็ก รัฐบาลจะช่วยจนลูก 16 ปี แล้วเขาก็จะช่วยคุณเช่นกัน คือก็จะได้เงินในส่วนของลูก แล้วก็จะได้เงินในส่วนของแม่ด้วยนะคะ ซึ่งไอ้ตัวนี้ล่ะ รัฐบาลก็IRS ก็ไปสืบมาค้นมา แล้วก็มาเจอว่า สามีคุณนะคะเคยติดหนี้เมื่อ 6 ปีที่แล้ว แม้ตอนนั้นคุณยังไม่เข้ามาอเมริกา แต่ตอนนี้คุณเป็นผู้รับร่วมอะไรเนี่ยน่ะ เขาให้จ่ายภาษีนะ เขาให้จ่ายภาษี ไอ้ตัวที่ค้างที่สามีเขาค้างไว้อะนะคะ อันนี้ในบางคนก็บอกว่า เออ ก็เซ็นไปว่าเราไม่รู้เรื่อง คุณจะดีลกับใครก็ดีลนะคะ จะทะลึ่งกับเจ้าหนี้ไหนก็ตามนะ แต่พิมพ์ไม่แนะนำให้คุณนะไปทะลึ่งกับIRS หรือว่าหน่วยงานด้านภาษีนะคะ หากผู้ชายเลี่ยงภาษีนะจำไว้นะคะว่า หากผู้ชายเลี่ยงภาษีหรือว่าอะไรเนี่ยอย่าไปคุยนะคะ อย่าไปคุย เพราะว่ามันไม่ work เลยแล้วก็คนไหนที่ติดหนี้ IRS หรือว่าอะไรเนี่ย ติดหนี้ภาษีมันก็ไม่ work เหมือนกัน พิมพ์เขียนไว้ในคัมภีร์แชทเล่ม2นะ พิมพ์พูดเรื่องนี้เรื่องถามเรื่องหนี้ IRS เรื่องอะไรนี่แหละนะคะ แล้วเวลาที่เขายื่นเขาเรียกว่าอะไรนะยื่นวีซ่าให้กับคุณเนี่ย มันจะเห็นขึ้นนะ มันจะมีขึ้นด้วยบางตัวนะ ถ้าสังเกตให้ดีๆใน tax return นะมันจะมีบอกนะคะ หากติดลบติดลบเยอะๆเนี่ย มันจะมีบอกนั่นแหละให้คุณตั้งข้อสังเกตเลย หากผู้ชายเลี่ยงภาษีหรือว่ามีติดหนี้ IRS เนี่ยคิดให้ดีๆนะคุณ <laughs> คิดให้ดีๆ แต่ถามว่าเราเข้ามาแล้วเราทำงานเรามีเงินอะไรช่วยเขาปลดหนี้อะไรเงี้ยก็แล้วแต่ your own choice นะคะ แต่ว่าพิมพ์จะบอกว่ามันแต่หากติดหนี้เยอะๆนะมันก็จะปวดหัวนะคะ มันก็จะปวดหัวและนอกจากนี้นะที่จะบอกนะคะว่า หากผู้ชายของคุณเขาเรียกว่าอะไรนะ ชอบเล่นหุ้นแบบว่าเป็นการเทรดเขาเรียกว่า swing trade นะคะ ที่เทรดทุกวันเทรดทุกวันนะมันมีก่อนหน้านั้นมันมีผู้หญิงไทยคนหนึ่งเขามาถามนะคะ สามีเขาไปกู้หนี้มาพิมพ์ไม่รู้ว่ากู้หนี้อะไรมานะ กู้หนี้มาเพื่อมาลงหุ้น เพื่อมาตลาดหุ้น แล้วทีนี้เสียค่ะ เสีย พอเสียปุ๊บเขากู้หนี้มาตอนที่ภรรยาเขาคือเขาเรียกว่าอะไรนะ หลังจากที่แต่งงานกันแล้วอะหลังจากแต่งงานกันแล้ว แล้วทีนี้ก็ผู้หญิงนั้นต้องรับร่วมด้วย แล้วผู้ชายนั้นจะยื่นล้มละลาย จะยื่นล้มละลาย แล้วทีนี้ก็โอ้ยผู้ชายติดหนี้เยอะเลยล่ะ หลายแสนเหรียญเลยล่ะนะคะ หลายแสนเหรียญหลายล้านเลยล่ะนะคะแล้วทีนี้ก็ความผู้หญิงก็รับร่วมด้วย ดังนั้นพิมอยากจะบอกนะคะว่า เรื่องเงินนะมันเป็นอะไรที่ต้องคุยกันนะต้องคุยกันมีติดหนี้อะไรบ้างต้องคุยกัน เพราะปัญหาด้านการเงินที่ทำให้ความสัมพันธ์สองสามีภรรยานี่มันทะเลาะกัน เพราะการมีหนี้แบบปิดบังแล้วก็ไม่บอกคุณ ไม่บอกคุณ คุณก็ไม่บอกเขา เขาก็ไม่บอกคุณ เพราะตอนแรกที่ ที่ไม่บอกกันน่ะ ก็คิดว่าเฮ้ยไม่เป็นอะไร แต่พอนานๆไปแล้วมันไม่ใช่อ่ะคราวนี้แหละมันจะเป็นปัญหา ดังนั้นมันก็จำเป็นที่ต้องคุยกัน เพราะอย่างตอนที่พิมพ์แต่งงานพิมพ์ก็รู้นะว่า สามีน่ะมีหนี้การศึกษาพิมพ์ก็มีเหมือนกันนะคะ พิมพ์ก็มีแต่เรามีไม่ได้เยอะ เราติดหนี้แค่ประมาณ100,000 บาทนะคะ ประมาณ100,000 บาท แล้วเราก็เรียนจบมาแล้วก็จ่ายมาตลอดนะคะ แต่มันเทียบ <laughs> ไม่เห็นฝุ่นเลยกับแฟนนะคะ ที่ติดหลายล้านบาท <laughs> มันเทียบไม่ได้เลย แต่เราก็เข้าใจเขาเขาบอกว่าเนี่ย เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวต้องผ่อนไปก็โอเคนะคะ ก็ไม่ว่าอะไร หลังจากทำงาน ครบปีรัฐบาลเขาก็ ยกหนี้ให้นะคะ ยกหนี้ให้มันก็เราก็ดีไปนะคะ แต่เราก็คือจ่ายทุกเดือน จ่ายหนี้ทุกเดือน นะคะอันนี้ก็ให้เป็นไอเดียนะว่าคุณจะรับภาระหนี้ร่วมอันไหนพี่ คลิปนี้พี่บอกเลยนะคะ ว่าเป็นประโยชน์มากนะคะเป็นประโยชน์มากฝากแชร์ด้วยนะคะ ใครมีคำถามก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ คอมเมนต์ได้เลย แล้วการที่เป็นหนี้อีกข้อหนึ่งที่หนี้ที่จะพูดนะคะหนี้บัตรเครดิตนะ พยายามอย่าที่จะเป็นมากนะคะ เครดิตเน่านี้แบบ ฟื้นยากนะ แล้วอีกอย่างก็คือดอกมันเยอะ ดอกมันเยอะ ไอ้บัตรเครดิตเนี่ยใช้กันสนุกนะคะ ดอกมันเยอะมากเลยนะ ดังนั้นต้องระวัง คือเรื่องหนี้สินเนี่ยมันจะต้องเป็น topic ที่ต้องคุยกันใน relationship ก่อนที่คุณจะแต่งงานเขาด้วยซ้ำนะ อย่างพิมพ์เขาก็รู้ว่าเรามีหนี้การศึกษาประมาณเนี้ย แฟนเราก็รู้ว่าแฟนเขามีหนี้แค่ตรงเนี้ยคือมันต้องคุยกัน มันต้องคุยกัน เพราะว่าคุณจะรับภาระอะไรมั่งสุดท้ายนะไอ้ที่ต้องถามอีกอันหนึ่งก็คือมีหนี้ IRS หรือเปล่าเนี่ยแหละต้องถาม นะคะเพราะไปเล่นกับใครก็ไปเล่นไปเล่นกับ IRS นี่ไม่ไหว <laughs> ไม่ไหว IRS เป็นหน่วยงาน ที่คนหัว ขนลุกขนพองคือ พิมพ์ได้รับจดหมายจาก IRS วันก่อนนู้นนั่นแหละอาทิตย์เดือนก่อนนั่นแหละโอ้ยตกใจมากเลยหัวใจจะวายนะคะแค่เห็นจดหมายนะแค่เขาแจ้งว่าเราแบบประมาณว่าเข้าไปเช็คว่าเราจะเกษียณแล้วเราจะมีเงินเท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาก็แจ้งเรามาว่ามีคนเข้าไปเช็คนะแค่เราเห็นแค่จดหมายนะหัวใจก็จะวายแล้ว <laughs> คือ มันเป็นหน่วยงานที่ไม่มีใครเขาอยากยุ่ง <laughs> ไม่มีใครเขาอยากยุ่งด้วยอะไรเงี้ย นะคะดังนั้นหากติดหนี้นี่ด้วยเนี่ยติดหนี้ IRS ด้วยนี่ไม่ไหวนะ <laughs> ไม่ไหว อย่าไปยุ่งด้วยนะคะอย่าไปยุ่งด้วยนี่แหละประมาณนี้อ๋อเมื่อเช้ามีคนมาถามอีกข้อหนึ่ง เขาบอกว่าผู้ชาย ฝรั่งนะแยกกันอยู่กับภรรยา แล้วเอาเงินมาซื้อบ้านให้กับผู้หญิงไทยคนใหม่เนี่ย เมียเขาเนี่ยจะฟ้องเอาได้ไหมพี่บอกก่อนนะคะว่ามันต้องไปดูว่าเขาแยกกันอยู่ยังไง เพราะการแยกกันอยู่มันมีการแยกกันอยู่หลายอย่างนะคะ มันมีการแยกกันอยู่หลายอย่าง แยกกันอยู่โดยที่ขาดจากกันในเรื่องของการเงิน หรือไม่ขาดจากกัน หากไม่ขาดจากกันนะคะ หากผู้หญิง หากเขาตรวจเส้นทางการเงินผู้หญิงเมียเขารู้เนี่ยเขาก็ฟ้องเอาได้ แต่หากกรณีที่ แยกกันอยู่แบบขาดเลยอ่ะ ขาดไปประมาณว่าไม่หย่านะ ไม่โสดทางกฎหมายคุณไม่สามารถไปแต่งงานกับใครได้ แต่ว่าเราไม่ยุ่งเกี่ยวกันเรื่องเงินนะคะ เงินก็ของใครของมันหนี้สินของใครของมันก็คือ หากมันมีตรงนั้นเขาเรียกว่าอะไรนะ legal separate นี่แหละค่ะ แยกกันแบบตามกฎหมายเลย คือมันก็มีเขียนกำกับไว้ว่าจะไม่ยุ่งเรื่องการเงินอันนี้ก็คือจะไม่กระทบนะคะ ดังนั้นมันต้องรู้ว่าเขาแยกกันอยู่แบบไหนอะนะคะ หากแยกกันอยู่แบบทะเลาะกันแยกกันอยู่เนี่ยไม่ขาดกันเรื่องเงินเนี่ย มันก็อาจจะมีปัญหาในอนาคต อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังถึงบ้านแล้วค่ะ ไปกินข้าวก่อนวันนี้ ตอนบ่ายเนี่ยพิมพ์จะมีนัด สัมภาษณ์กับ private เนี่ยแหละก็คือเขาจะจ่ายราคาให้มากกว่า2เท่านะคะ2หรือ3เท่าเนี่ยแหละนะคะต้องคุยวันนี้อีก เพราะว่า หากเราทำ private ตอนนี้พิมพ์ทำกับเอเจนซี่ใช่ไหมมันก็ไม่ได้จ่ายเราเยอะ แต่หากทำ private ก็คือเขาจ่ายเงินสดอะไรเงี้ย หรือว่า แบบว่าไม่ผ่านเอเจนซี่เนี่ย เขาจะจ่ายให้เราแพงมากขึ้น อันนี้ก็เป็นอีก choice หนึ่งเดี๋ยวลองไปดู แต่ว่าคนนี้เป็นคนแก่นะคะ วันนี้ก็เจอกันแค่นี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีกันทุกคนขอบคุณค่ะ